สวัสดีจ้าคนสวย
ชิเมเก็บ
ฮะ หนูดูอะไรลูก
ชิเมเก็บ
อันนี้มันอะไร อ๋อ อันนี้ dog เหรอ หมาเหรอลูก น้องหมา
ดูสิดูสิดูสิเทปออนเน
อ๋อ อันนี้คืออะไร อันนี้ baby เหรอ
ชีชีเอเฮิร์
Yes
ชีเฮิร์
อ๋อพี่เจ็บ บอกพี่เจ็บ like this.
ทอดไก่ ไก่ทอด อันนี้ต้มยำ ต้มยำมะขามใบมะขามอ่อน มีไข่ปลาด้วยเหรอ <laughs> ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อน อันนี้ไก่หมักเรียบร้อยแล้ว ไก่หมัก ชุบแป้งทอด เดี๋ยวให้ดู
ส้มตำ
อืม ส้มตำ ส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียว แล้วก็ แล้วก็ปลาเผาเนาะ แล้วก็ต้มยำ อันนี้หนังไก่ทอด เสร็จเรียบร้อย เอาเฮีย <laughs> หนังไก่ทอด น้ำมันใหม่เนาะ ทอด ทอดแค่หนังไก่เฉยน้ำมันดำเลย เพราะว่าไฟมันแรง ไม่ใช่น้ำมันเก่านะดิ น้ำมันใหม่ออกจากขวดเลย แต่ว่าทอดหนังไก่แล้ว
ไฟแรงเกินพี่เจี๊ยบ
ใช่ เอาแรงๆนี่แหละ ขมบ่ ฮะ ตัวไหน
พูดออกสื่อ
พูดเลย
คลิปเมื่อกี้
ขมมากเลยเหรอฟ้า
ไม่ไม่ไม่แบบแต่ผมว่ามันได้ไม่ใช่
กินได้ไหม มันไหม้ใช่ไหม
กินได้แต่มันได้นิดเดียว มันมันผมนิดเดียว
ถ้าไม่เอาออก พี่ยิ่งกลัวมันไม่กรอบ พี่กลัวมันไม่กรอบใช่ไหม พี่ก็ทอดอยู่นั่นแหละ
เอาไม่ไหม้นะพี่เจี๊ยบ
เอาไม่ไหม้ใช่ไหม โอเค จัดให้ ถ้าขมอย่าบ่นนะ เอ้ย
ไปเอา
ออกขมนิดนึง เพราะว่าไหม้
นิดเดียว
นิดเดียว <laughs> นิดเดียว
เอาเอาไปโน่นค่ะ
อันนี้หนังไก่ทอด กับไก่ ไก่ทอด
ถึงนิดนิดหน่อยหน่อยโอเค
แกงหน่อไม้จนมันเน่าหรือเปล่า
ช่วงนั้น
<laughs> ไม่พูดถึงแต่ก่อนนะ
อืมบอไม่ไม่เคยแม่หน่อยเท่าไหร่
พอแล้วแหละ ประมาณเท่านี้
เดี๋ยวว่าลืมเวลาใส่ในช่องฟรีซกันแหมแล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไร
เออ ต้องเขียนชื่อนะ
ก็จะแบบนี้
บางทีเขียนก็ไม่ได้อ่านนะเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้
ใช่คือมันนึกว่ามันไม่ใช่ไงพี่มันนึกว่าเป็นแนวอื่นอะไรเงี้ย
อืม
นึกว่าเป็นกับข้าวมาจากบ้านพี่แต่ว่าตอนนี้กับข้าวบ้านพี่ยังไงก็ไม่เหลือ
เออ เพราะบางทีมัน มันก็ไม่ได้ดูเหมือนพี่เลย น้ำขนมจงขนมจีนเต็มอยู่ก็ยังทำใหม่อีกนะ ยังทำน้ำขนมจีนใหม่อีก พอมาเปิดดู อ้าว น้ำขนมจีนยังอยู่ในตู้เต็มอยู่เลย พี่ฝันว่าอันพ่อพี่ฝันเห็นพ่อพี่ พ่อพี่อ่ะ พ่อพี่แกอายุอันก่อนแกเสียนะแก แกหกสิบหกปี พี่ก็เลยว่าจะซื้อห้าสิบหกแต่ว่างวดนี้พี่ว่าพี่ไม่ซื้อ เพราะว่าพี่อันอยากรู้ว่ามันจะออกไหม แต่พ่อพี่ไม่ซื้อออกจ้ะฝันว่าฝันว่ามีคนมาบอกว่าพ่อพี่ตายแล้วพี่นอนร้องไห้
มันออกห้าหกใช่ไหมพี่
มันออกห้าหกกับสามหนึ่ง พี่ยังว่าถ้างวดไหนพี่ไม่ซื้อมันจะชอบเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าพี่ซื้อเดี๋ยวถ้าถ้าพี่ซื้อปุ๊บเชื่อไหมว่าถ้าไม่ออกบนก็ออก ไม่ไม่ขึ้นบนก็ลงล่าง ถ้าไม่งั้นก็เป็นตัวกลับอย่างเงี้ยฟ้า ก็เลยสรุปแล้วไม่ซื้อ ก็ดีแล้วแหละ ถ้า ถ้าพี่ซื้อมันอาจจะไม่ออกไง
บางทีเราต้องซื้อเฉยๆแล้วเพราะว่าซื้อแล้วมันไม่ออก
ใช่
มันจะขัดดวงคนอื่นเขาเขาจะไม่
อืมอืมไม่ถูกกันสักคนนะบ้านพี่ป้อนข้าวเด็กๆก่อน เอ้า
อ๋อ
<laughs> ทำน้ำหก ทำน้ำหก
ไอ้ที่ทำน้ำ
แซ่บอยู่ดอก แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ที่ไหมพี่เจี๊ยบ
ฮะ โอ้ยบักฮุงสุก บักฮุงเฮิม
ว่าสิกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆเนาะ
ตำแบบ เปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะฝ่าเนาะ
เอาหวานๆมา
บักฮุงเฮิม
เดี๋ยวเรื่องบน
มันผ่านมันผ่านช่วงเวลาดีๆไปแล้ว <laughs> ปลาเผาเกลือปลาปลาเผาปลาเผาเกลือ แต่ว่า ใส่กระทะ แซ่บๆทำง่ายๆ
สไตล์
บักฮุงเฮิม
แม่บ้านบาเรนนี่
<laughs> สไตล์แม่บ้านปาเลน <laughs> สไตล์แม่บ้านอาหรับ บักฮุงเฮิม มะละกอ โอ้ยต้มยำยังไม่ได้ไปใส่มาใส่ เดี๋ยวรอพี่อภินามาก่อนเนาะ ค่อยอุ่นให้มันร้อนๆอืม ผัก
โอ้ข้างไหน
อืมมันเป็นตาแซ่บแท้ ตำบักหุ่ง ไก่ทอด
ห้องกับเขาเป็นห่วงไป ห้องกับเขาเป็นห่วงห้องนอนมันสีเลน
เออ
แล้วหันตาไหนวะ อยากไปโรงเรียนมามือมือมือฮื้อน้องอ่ะอยากไปโรงเรียนได้เลย มือมือฮื้อไปไปโรงเรียนได้นี่ของเรียนลูกพี่กับมือฮื้อ
ช่วงนี้สมอง error ไปหน่อยใช่ไหม
พี่รู้ว่ามันเป็นบัตรเอาชุบ เอาผู้บัตรตันชีดีชุบเลย
ไข่ขึ้นมาเย็นหมด
เอาเอาเนี่ยเอา กินข้าว กินข้าวกินข้าว
จ้ำข้าวเหนียว
No. ไม่ ละ ไม่
เอาอย่าตีกันไหมล่ะ
เอา เล่นนำกันบ่มอแม่แม่ลูก
ไม่
เอาให้น้องเล่นด้วย She play with you this for her.
กดท้าย
หมี
รอบมารอบอันล่าสุดน่ะคือกัน
จ๋า
ได้แหน่บ่ได้แหน่ อั่น
อัน
ลืมกด
เดี๋ยวพี่จะบอกหนึ่งฟัง อันพี่นึกว่าเขาเอาแมวไปมันบ่
ยงพ่อใส่ยงเขา
มือรุ่นมามือเจี๊ยบมามันบ่มามือเจี๊ยบบ่มามันมาสามสี่มืออยู่หน้าประตูน่ะ
เอ้า แสดงว่า อั่น มันออกจากกรงแม่นบ่คะอ๋อ
มันออกจากกรงวันแม่ก็เลยว่าเอ้มี่มันมาแล้วบ่เอาแล้ว
ก็เลยนึกว่า เอ้า
บ่บ่เอิ้นเขามาแล้วพี่ได้วางสิสิเอาอยู่บ่
<laughs> เบิ่ง
ว่าสิเอาอยู่บ่คันมาคันมันมาแม่ให้แม่จับใส่ไว้แล้วก็มาขังไว้เลย
เอา เอาจ้ะ เอา แต่ว่ารอบหน้ามาบ้านฟ้าพู้นเดะ จั่งสิได้มาเอา
ก็นั่นแล้ว
อั่น จ้ะ
พี่ก็จะอยู่ไหมล่ะ
ฮะ
บ่ บ่อยู่ก็ช่างแม่เลาอยู่อยู่
พี่ไม่อยู่แม่เขาก็อยู่ก็
แม่เลาอยู่อยู่
อ๋อ
ว่าแต่จับใส่
โทรบอกนู่นมันอยู่หน้าบ้านใส่ในกรงไปเอาเลย
จ้า แม่น แม่นพี่อามีนาเพิ่นส่งข้อความมาบอกหนูก็
อืม
No.
บ่ยากจ้ะ ให้มันมีหมู่แหน่พี่ พี่ก็เบิ่งแขนหนูแหน่นี่น่ะ มันเพราะว่าญ้อนว่า
นี่ตอนนี้ตัวตอนนี้ตัวมันเนาะ
มันบ่มีหมู่แล้วมันรู้สึกว่ามันระแวง
มันย่านตัวน้อย
มันระแวง
เออมันย่านตัวน้อย
มัน มันยังบ่ไว้ใจเราไง
เออ
เดี๋ยวถ้าให้เขามีหมู่เขาอาจจะ
แต่ว่าตัวนั้นมันเชื่องเด้ตัวอีกตัวนึงอ่ะ
อยากได้
มากวนเฮามันออกสีอันขาวๆเท่าๆแบบมันออกมันมากวนมันมาก
อืม
มันออกสีเกรๆไหมเจี๊ยบจำได้ปะตัวเห็นมันอยู่ในปะ
จ้า จ้าเห็นเห็น เห็น
ไหนก็ยังบอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตัวนี้มันบอกคันมันได้เหรียญบ่เบิ่งโทรศัพท์เด้
เขาเขาเล่นจนเบื่อแล้วเองทำมาเป็นโชว์
บ่
มันคันมันได้เหรียญบ่เบิ่งโทรศัพท์เด้ตัวน้อยตัวนี้
อืม
คุณน่ะมันเบื่อเหรียญพุ่นน่ะมัน
เขาเล่นจนเบื่อแล้วเนาะ
มันเบื่อเหรียญมันจังสิเบิ่งเฮาบ่ได้ห้ามมันไง
มีอันหนึ่งป้าเจี๊ยบมาถึงมังกี้เลย
อืม Monkey <laughs> อั่น
บ่อันเฮาบ่ได้ห้ามมัน
เออ
มันก็เลยตาม
แต่ว่า อั่น
อยากเล่นก็เล่น
ลาติฟ้าตั้งแต่ได้แมวไปซุมื้อนี้
ชวนให้
ซุมื้อนี้ อั่น
บ่ค่อยอันนี้เห็นบ่เล่นเล่นนำแมว
บ่ค่อยเล่นโทรศัพท์จ้ะ เล่นนำแมวอย่างเดียว
อีนี่มันอยู่นำแมวคือกันแต่แต่ว่าเฮาบ่ให้มันอยู่มันแพ้
อืม แพ้ขนแมว
น้ำ
อันนี้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ไม่
ทำบ่อยใช่ไหม
อือ
แต่ว่า
แล้ว แล้วเขาใส่
แต่ว่าตาช่างทำอันนี้
จ้ามามาแม่ ฮะ
อันนี้ตวงเอา แบบไม่มีตา
เคป
มามา
ช่าง
เขาเรียกเคปอะไร
โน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 มามาช็อกโกแลตตาช็อกโกแลตตา
เคฟ เคฟโนเซน
จุ่มไปฮะ
เคฟโนเซน
เคปที่ที่เขาทำขายที่ว่าใส่พวกอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ อันเดียวกันใช่ไหมที่ว่าเป็นกรอบๆมาใช่ไหม
อันเดียวกันแต่ว่า
ช็อกโกแลตตา
ของหนูก็จะไม่อะไรเท่าไหร่
ช็อกโกแลตตาจุ่มไป
พี่เพราะว่าพี่เห็นมันมีหลายเคปไงเคปเย็น
แป้ง
อืม เคปเย็น เคป
เคฟเย็นก็แป้งแบบนี้แหละแต่ไม่ทำไม่แบบนี้
อ๋อ
No, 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 no.
เคย กินเคปเย็นอร่อยอร่อยอันนี้
No.
อืมจะเป็นขยันเนาะปิดท้ายก่อนกลับบ้าน ส่งท้ายกลับบ้าน
เอารับน้ำกันอยู่แล้ว
<laughs> เร็วๆพ่อใหญ่โย่งจะมาแล้วนี่ เดินทางในครึ่งหนึ่งละ
ห่วย โอ้ยมาก็มาสายกลับก็กลับเร็ว
ยังไม่ได้โทรเลยจ้ะ
เออ
อันนี้ขู่ไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อติ
อันนี้ขู่ไว้ก่อน
เออ
เอามันก็จะต้องแบบว่าตื่นเต้นหน่อย สิได้ฟาวเห็นเร็ว
เออ ผู้หนึ่งกลับมาสายก็หมู่ก็กลับก่อนหมู่เนาะ
ไหนมาพี่ได้
จ้าไปบ่
ๆย่านหมูหนีปลาดิเงา
เออ
พอหมูหนีปลาเบิดก็เงาบัดนี้ มันคล้ายๆมันคล้ายๆกับแผ่นแป้งอันนั้นนั้น
นี่
No no
เออ
เนาะที่บ้านเขากินกับขนมปัง
นี่ชอบว่าอยู่เพื่อนกลับแล้วหน้าบูด
เอานี่
ไม่ใช่แบบนี้เขากินกับขนมปังได้เหรอคะ แผ่น
พี่ลองกินดู
เนื้อวันเดียวกันหรือเปล่า แบบกับแผ่นแป้งมันเหมือนกันเลยนะ
ค่อยดูอะไร
ไม่เหมือน
ใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนบอพี่
ไม่เหมือนเหมือนแต่ว่ารอบนี้ตาช่างมันตวงทำนะมันก็เลยไม่อร่อย
อะไรลูก เฮ้ยมายืนทา
อืม
จะได้กินเคฟแล้ว ที่แรกกันพี่คิดได้ว่าพี่จะเฮ็ดอัน อีหยังนะอัน
อยากทำนั่นแหมโมจิอัน
ไม่
ครีมชีสผลไม้แหม
บอกอยากกินไอ้นั่นน่ะ
เห็นบ่
โรตอีหยังอันที่ว่าอันข้าวส่วนน่ะ เป็นแผ่นบางๆอ่ะเนี่ย
โรตี
ไม่ใช่
อันไหน
อะไรอ่ะ อุ้ยนึกไม่ออกเดี๋ยว อะไรวะ
แปด แปด แปด
อะไรพี่เจี๊ยบ
อะไรอะไร ที่ว่ามันมีใส่น้ำใส่
อ่ามามาแปด
ป้าดมันลอยกินแล้วตัวนี้
อืมอืม
รอยดูจากรอยสปูนแล้ว มันมาลักลอบกินตัวนี้
พอแล้ว
ที่มันมีใส่อ่ะแม่ ที่มันมีไส้อ่ะฟ้า
อันไหนพี่เจี๊ยบขนมอะไรมัน
เคฟ
ไม่ใช่เคฟคล้ายๆเคฟอะพี่แต่มันมีไส้อ่ะ
มันไม่ใช่
เป็นเป็นใส่อันไส้ไก่ไส้หมูแล้วก็ใส่
เคฟร้อนน่ะเหรอเคฟญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ใช่ อืมมันไม่ใช่เคฟมัน
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
เหมือนอะไรเหมือนคาบับเหรอ
อืมเป็นของไทยอ่ะพี่
โตเกียว
เออ โตเกียว อยากกินโตเกียว
แล้วก็สตาร์ทคำว่าเคฟมานะ
โตเกียว ใช่
ไปเคฟ
อยากกินโตเกียวนุ่มไหม
โตเกียวไส้เค็ม
โตโตเกียวนุ่มอ่ะ
เฮ็ดบ่เป็นหรอก
อิ่มละ
เคยทำอยู่ด้วยแต่ไม่อร่อย
อิ่ม เหรอ ฟ้านี้พริกไหม
ล้างไม่ต้องล้าง
เขาทำยังไงนี่
ยังพี่
ปล่อยเลยใช่ไหม
ทำแบบนู้นแบบ
บอเฮ็ดพก ลุดลงหันเลย เสียถิ่มมือซื้อได้นี่ ปิดท้ายส่งท้ายกลับบ้าน แสบแสบ ตึ๊ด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 
Give me my.
เอาเศร้าเล่นกันละบ่
What is that?